มังกรการแสงอาทิตย์ ฤทธี
เปิดเวทีด้วยการแสดงโขนอันวิจิตรสวยงามนะคะของนาฏศิลป์กรมศิลปากรค่ะให้ผู้ชมในหอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยได้ชมกันสนุกเลยนะคะสมกับที่เป็นเจ้าภาพใหญ่ค่ะที่ชวนพี่น้องร่วมวงการมาขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่เวทีเดียวกันในงานการกุศลพัฒนาประทีปคีตศิลป์นะคะซึ่งงานนี้ค่ะผู้ชมคุ้มมากๆเลยเพราะว่าได้เจอนักร้องดังจากทุกวงการจริงๆนะคะทั้งศิลปินนักร้องลูกทุ่งก็มาค่ะสัญญาพรนารายณ์นะคะดาวมายุรีรุ่งสุริยาลูกนกสุภาพรและหนูมิเตอร์ค่ะรวมถึงลูกกรุงรุ่นใหญ่ค่ะอาวินัยพันธุรักษ์ศิลปินแห่งชาตินะคะยังมีอุมาพรบัวพึ่งค่ะทั้งหมดก็พร้อมใจกันมานะคะเพื่อที่จะมาเจอการพูดคุยแล้วก็ร้องเพลงรวมถึงอย่างได้งานบุญด้วยนะคะ หนึ่งในแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้เกิดงานนี้ค่ะคืออาจารย์ธนากรปุษวงศ์ประธานชมรมพัฒนาประทีปคีตศิลป์นะคะที่บอกว่างานนี้ได้รับความร่วมมือจากศิลปินนักร้องลูกทุ่งลูกกรุงเป็นอย่างดีค่ะโดยรายได้ส่วนหนึ่งจะมอบเป็นการกุศลเพื่อพระพุทธศาสนาทุกคนบอกว่ามาด้วยความเต็มใจนะคะ อย่างอาวินัยเล่าว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้เห็นทั้งลูกทุ่งนะคะลูกกรุงแล้วก็โขนมารวมตัวขึ้นเวทีเดียวกันเพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมค่ะ
ในวงการเนี่ยเรารู้จักกันหมดเพียงแต่ว่าเราคือวัตถุดิบอย่างหนึ่งที่จะมาปรุงอาหารให้อร่อย คือคอนเซปต์ที่ว่าเนี่ยคือตอนนี้ก็คือเป็นวาไรตี้มันเป็นศิลปวัฒนธรรมไม่ต้องแยกว่าลูกกรุงลูกทุ่งหรือโขนเรื่องก็ตามแต่เป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งจุดประสงค์ก็คือต้องการ ให้ทุกคนนั้นมีความสุขและได้ฟังเพลงในรายการของคอนเสิร์ตก็อย่างหลากหลายแล้วมีความสุข
คนในวงการเรามากมายเขาให้ความร่วมมือกันหมด นะคือโทรไปบอกโทรปั๊บอย่างลูกนกสุภาพรน้องดาวมยุรีลูกสุริยาเขายินดีช่วยครับแต่ขอให้เป็นการกุศลจริงๆครับ
ทั้งลูกกรุงลูกทุ่งและก็โขนสามส่วนเนี่ยเป็นศิลปะวัฒนธรรมของไทยซึ่งมีมานานมาก แล้วก็นับวันจะเลือนหายไป เราฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับให้มวลชนได้ระลึกนึกถึงกันอยู่นะครับ
ติงดังดังตังติงช่าง โอ้จริงๆนะไม่
นานๆทีนะคะถึงจะได้ร้องเพลงดังประจำตัวค่ะรักจริงให้ติ่งหนังนะคะเพราะว่าช่วงนี้ค่ะพี่รุ่งสุริยาเขาบอกว่าเน้นไปรับละครมากกว่าแต่พอเป็นงานการกุศลแบบนี้บอกเลยยินดีมากนะคะเป็นทางถนัดของคนลูกทุ่งกันอยู่แล้วละค่ะเพราะว่าตั้งแต่กลับมารับงานได้ปกติก็พร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะในเรื่องของงานบุญกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนคนนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันนะคะลูกนกสุภาพรค่ะได้รับคำชวนจากรุ่นใหญ่อาเก่งสัญญาพรนารายณ์ก็ตอบรับทันทีนะคะเพราะว่าเห็นเป็นงานการกุศลค่ะแล้วก็ยังได้ร้องเพลงลูกทุ่งแท้ๆด้วยรวมถึงเพลงฮิตสร้างชื่อของตัวเองคุณลำไยค่ะก็นำมาขับร้องร่วมสร้างสีสันให้กับคอนเสิร์ตแล้วก็ได้มาร่วมทำบุญกันด้วยค่ะ
น้องกิฟเชอรี่น้องอายแล้วมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียก หรือว่าน้องแอนน้องแอนหรือน้องโบน้องอันน้องฝันก็ยังดีน้องเมย์ชื่อเท่จะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันละดี น้องแฟนน้องฟิล์มน้องเฟิร์นเป็นอย่างบังเอิญกันละคุณพี่มา
คือต้องขอขอบคุณท่านดรแล้วก็ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านที่ไม่ลืมคุณลำไย แล้วก็ อย่าคิดว่าคุณลำไยยังมาให้ความสุขสนุกสนานกับทุกคนได้ ตัวเองอ่ะดีใจมาก ๆ พออาจารย์โทรไปนะ
จ้ะ
คือคิดอยู่ 1 2 3 โอเคค่ะอาจารย์อะไรเงี้ย
โอ้ทันทีเลย <laughs>
ผมก็ได้รับทราบข่าวแล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านดรนะครับ แล้วก็ชมรมพัฒนาประทีปคีตศิลป์นะครับ ว่ามีโปรเจกต์ดีๆแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะก็เป็นการส่งเสริมนะครับ ศิลปวัฒนธรรมไทยก็อย่างที่ครูวินัยบอกว่าไม่มีการแบ่งแยกอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นความบันเทิงแล้วก็ให้ระลึกนึกถึงศิลปวัฒนธรรมไทยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วก็เรา ได้มีส่วนร่วมในงานนี้ด้วยนะครับ ก็ภูมิใจครับ เพราะว่านำบทเพลงซึ่งต้องบอกว่าในยุคนี้ ก็เช่นลูกนกกับผมอย่างเงี้ยนะครับ ก็เขาเรียกว่าเป็นตำนานไปแล้วอะนะครับ บอกเป็นตำนานนะครับตำละเอียดเลยนะตำนาน
ทำเร็วทำเร็ว
ถึงเซอก็รักเธอ ตลอดเวลา
พอมีการเริ่มต้นจัดโชว์ที่นำความบันเทิงทั้งการแสดงโขนนะคะการร้องเพลงลูกทุ่งลูกกรุงมาไว้บนเวทีเดียวกันค่ะก็ทำให้อาจารย์ธนากรนะคะประธานชมรมพัฒนาประทีปคีตศิลป์เห็นว่าทุกอย่างแหมเคมีเข้ากันจริงๆเกิดเป็นไอเดียนะคะอยากจะจัดคอนเสิร์ตแนวนี้ขึ้นมาแบบจริงจังอีกครั้งค่ะงานวันนี้เหมือนเป็นการทดลองนะคะใช้พื้นที่โรงละครเล็กเพื่อจัดการกุศลซึ่งหากในอนาคตสามารถจะรวมศิลปินจากแขนงต่างๆมาได้ก็ฝันเลยค่ะอยากจะจัดที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะ